จะไปไหนอะเกตาโน่
เราจะไปส่ง
ขอให้ท่านโชคดี
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะท่าน
อย่าลืมกลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะ
พวกเราจะไปส่ง
ขอให้ท่านโชคดี
เดินทางโดยสวัสดิภาพนะท่าน
กลับมาเยี่ยมพวกเราบ้างนะ
จะไปไหนนะเกตาโน่พวกเราจะไปส่งขอให้ท่านโชคดี เดินทางโดยสวัสดิภาพนะท่าน
อย่าลืมกลับมา
เออ
ที่แห่งนี้เราทั้งสองนั่งเคียงกัน เพียงลำพังใจเราสองล้อมรวมชิดใกล้ ในวันนั้นเขาสัญญาจะรักชั่วฟ้าสลาย ยังจำทุกวาจาที่เขาเอ่ยเผยความในหัวใจที่สัมพันธ์สัญญาว่าจะแต่งงาน ที่นี่
เมื่อสามสิบปีก่อนใช่ไหม
ใช่ ท่านดยุกบอกรักข้า
ท่านคงรักท่านดยุกมาก
ใช่แล้ว
คุณฟรานเชสกา ผมมาเพื่อขอร้องคุณ
ถ้ามาเรื่องของเกตาโน่แล้วก็ ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา
เรื่องของคุณพ่อไม่สำคัญเท่ากับความเดือดร้อนที่ทุกคนต้องเผชิญอยู่
ผมอยากให้คุณยุติเกมแก้แค้น ที่เอาชีวิต และจริยธรรมของคนในโรงละครโอเปร่าแห่งนี้มาเป็นเดิมพัน
จริยธรรมอย่างนั้นหรือ ทุกคน เรียกร้อง สิทธิ ตัวเอง สิ่งที่ เรียกว่า จริยธรรม ทุกคน ตักตวง สิ่งนั้น ทุกคน ได้รับ มันไป แต่ฉัน ต้องตายอย่างคน ไร้ค่าไม่มีใคร ถามหา เรียกร้อง สนใจ ชีวิต ชื่อเสียงเงินตรา อนาคต ความรักวอดวายฉันสิสูญเสียฉันหมดสิ้นทุกอย่างทุกๆสิ่งที่ฉันเคยวางวาดฝันไม่เหลืออะไร ฉันสิสูญเสีย เรียกร้องจากใคร ไม่ได้ แล้วอะไรที่คุณเรียกว่าจริยธรรม ฉันจึงครอบครองมันเศรษฐกิจแห่งนี้ในทุกๆพื้นที่ฉันกำไว้ดังลูกไก่มันไม่ได้เกิดเมื่อวานดังที่ท่านนั้นเข้าใจแต่ฉันยึดครองมันไว้มานานแสนนานพวกฉันอาจเข้าใจว่าที่ทำทั้งหมดนั้นเป็นเพราะฉันแก้แค้นเกตโนคนผ่านแต่เรื่องราวที่เกิดขึ้นสามสิบปีที่พ้นผ่านฉันก็เห็นแต่สันดานไร้จริยธรรม ฉันสิสูญเสีย ฉันหมดสิ้นทุกอย่างทุกๆสิ่งที่ฉันเคยวางวาดฝันไม่เหลืออะไร ฉันสิสูญเสีย เรียกร้องจากใคร ไม่ได้ และอะไรที่คุณเรียกว่าจริยธรรม
ผมอยากให้คุณอภัยให้ทุกคน ถ้าคุณลืมเรื่องนี้ไปได้ จิตใจของคุณจะได้มีความสุขสักที
ความสุขของฉัน คือการได้เห็นศพของเกตาโนเท่านั้น
เราจะทำไงกันดี
ก็ทำตามความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของเราสิ
ข้าของเซ็นไปก่อนนะท่าน
ของเจ้ามีอะไรบ้าง
ของข้ามีขนมปังสองปอนด์ไข่ไก่แล้วก็นมสด
และของเจ้าล่ะ
อ๋อก็มีแป้งสาลีน้ำตาลแล้วก็เนยจ้ะ
ท่านเกตาโนอยู่ข้างในหรอทำไมไม่เห็นออกมา
ก็อยู่ข้างในเหมือนทุกวันนั่นแหละ
น่าเป็นห่วงเนาะไม่เห็นออกมาข้างนอกบ้างเลยอ่ะ
คงมีเรื่องคุณคิดเยอะ
รูปมาแล้วรูปภาพมาแล้วตั้งไว้ตรงนี้เลยตั้งไว้ตรงนี้เลยโอ้ยงดงาม
นี่มันรูปวาดของท่านเกตาโน่นี่
ใช่ฉันจ้างนักวาดจากอัมสเตอร์ดัมมาวาดเลยนะ
โอ้โหคงแพงมากเลยนะท่าน
แพงแต่ว่าฉันเซ็นชื่อไว้ก่อนน่ะ
เกรธาฉันสั่งให้วาดรูปนี้ทำไมเหรอ
นั่นน่ะสิดูเป็นปริศนาเนาะ
เอ๊ะแต่ว่ารูปแบบนี้คนปกติเขาไม่สั่งให้วาดกันนี่ท่าน
ได้ข่าวว่าจะมีการเปิดการแสดง Ghost Opera ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะหากว่าโรงละครเราพร้อมเมื่อไหร่เราจะเปิดการแสดงทันที
พวกเราจะรอฟังข่าวดีกันนะคะ
ดีด้วยค่ะ
เกรธา ฉันมีเรื่องจะพูดกับเธอ
เรื่องอะไร
ฉันรู้ว่าเธอส่งมารูปนี้ทำไม
ก็เลยทำไมฉันจึงจะต้องบอกใคร
นี่เธอจะทำกับเขาแบบนี้ไม่ได
ก็แล้วทำไมทำไมฉันจะทำไม่ได้ฉันก็อยากจะมีชีวิตดีๆมีเงินมีทองไม่ใช่ทั้งปีจะซื้อจะหาอะไรก็จ่ายสบาย
้ แต่เธอจะซื้อรถมาแต่เซ็นเข้ามา
เอาให้อย่างเดียวไว้ฉันไปมา
เธอจะที่เธอกำลังแทบแตกหรือไง
เซ็นเซ็นได้เมื่อไรก็ใช้คืนเซ็นเซ็นจะไม่ขัดไม่แข็งคืนเซ็นเซ็นมันก็เหมือนฉันขอยืมมาใช้ก่อน เซ็นไว้ก่อนนะเพราะอีกไม่นานเงินทองจะไหลมาเทมา
เสียใจจริงๆที่เคยเชื่อมันในตัวเธอที่เคยคิดไปว่าเธอรักเกตาโนจนหมดหัวใจ
รักก็อยู่ส่วนรักแต่ว่ารักไม่อาจใช้ใจ
จึงต้องขายชีวิตสามีเพื่อเงินหรือไง แต่แล้วเธอเองก็ไม่ต่างกับคนพวกนั้นสวะ ต้อยต่ำ วัตถุนิยมฝังใจ เห็นแก่เงินไม่เห็นแก่ใคร
เฮ้ยพูดอย่างนี้หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความที่พูดเลยล่ะเอายังไงล่ะฮะ
ได้เป็นคนเมานะงั้นโดนแน่
ข้าจะทำลายไอ้รูปวาดนี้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  เหล้าเหล้าเอาเหล้ามาเหล้า เหล้าข้าจะซื้อเหล้าไปเอาเหล้ามา เซ็นเอาไว้ก่อน
ตายห่าไปยังวะเนี่ยตื่นตื่น
อย่ามุ่งอย่ามุ่ง
อย่าเพิ่งตายห่าตายห่าไปยังตื่นสิตื่นตื่นตื่น
เป็นไงบ้างเนี่ย
แย่แล้ว
จอนครับ
ไม่เพ กระโดดสะพานแล้ว
โดดสะพานโดดสะพานไปดูเร็วไปดูเอาเรือขึ้นมาเร็ว ไม่หนัก
เกตาโน่เป็นยังไงบ้าง เห็นภรรยาของท่านบอกว่าท่านอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปพบปะผู้คนบ้างเลย
ท่านก็เห็นอยู่แล้วนี่ ท่านปฏิเสธที่จะยื่นมือมาช่วยผม และตอนนี้ท่านยังต้องการอะไรอีกล่ะ
ตอนนี้ ทุกคนเห็นด้วยกับผีฟรานเชสกา ทุกคนคิดว่าท่านจะต้องเผชิญกับความจริงความผิดในอดีตที่ท่านทำไว้กับฟรานเชสกา
ผมยืนยัน ว่าผมไม่ได้เป็นคนฆ่าฟรานเชสกา
จะมีประโยชน์อะไร ไม่มีใครเชื่อคำพูดท่านแล้วในเวลานี้
ทุกคนพิพากษาตัวผม โดยที่ยังไม่มีใครรู้ความจริงใดๆเลย ทุกวันนี้ ผมก็ยังอยากรู้ ว่าใครกันแน่ ที่เป็นคนฆ่าฟรานเชสกา
เป็นเรื่องปกติ ที่ฆาตกรมักจะปากแข็งและลอยนวลอยู่ได้ แต่ท่านยังโชคดีนะที่รอดพ้นความผิดมาได้ถึงสามสิบปีนะ
นี่ทุกคนเชื่อกันหมดแล้วใช่ไหม ว่าผมเป็นคนฆ่าฟรานเชสกา
แม้แต่ภรรยาและลูกชายของท่าน เผื่อว่าท่านจะเอาไว้ป้องกันตัว
ปืนกระบอกเนี้ย คงป้องกันอะไรชีวิตผมไม่ได้หรอก
ถ้าเช่นนั้นท่านจะเอาปืนกระบอกนี้ไปทำอะไรก็สุดแล้วแต่ท่านก็แล้วกัน
ผมเนี่ย เหมือนคนเดินทางผ่านขุมนรก ผมเห็นพวกชาวบ้านทำหนี้ทำสินแล้วผมก็รู้สึกสะเทือนใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้พวกเขาทำเช่นนั้น ตลอดเวลาที่ผ่านมานะ ผมรู้สึกเหมือนกับผมได้สัมผัสกับความตาย ความกลัวคุกคามหลอดหลอนจิตใจ สุดจะพรรณนา แล้วถ้าหากพวกท่านไม่ทำให้ผมกลัวขนาดนี้แล้วแล้วก็ เราก็ยังคงพอที่จะตกลงใจกันได้ แต่ในเวลานี้ รูปการได้เปลี่ยนไปแล้ว ผมได้กักขังตัวเองอยู่ในห้องมืดๆต่อสู้กับตัวเอง จนได้พบแสงสว่าง พวกท่าน จะต้องรับบทเป็นผู้พิพากษาตัวผม และผมก็จะยอมรับทุกการตัดสินใจ ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไง สำหรับผมแล้ว ก็เพื่อความถูกต้องและก็ความยุติธรรม แต่สำหรับพวกท่าน เพื่ออะไรผมไม่ทราบ ผมจะไม่ต่อสู้ ไม่ประณาม ไม่โต้แย้งใดๆทั้งสิ้น แต่การกระทำของพวกท่าน พวกท่านก็ต้องรับผิดชอบเอง ผมไม่สามารถจะรับมาทำแทนได้ ฉันอยู่ที่นี่มานานพอละ ฉันอยากออกไปสูดอากาศนอกห้องสักที
จริงเหรอครับพ่อ
จริงสิ ลูกกับแม่ของลูกช่วยพาพ่อไปหน่อยได้ไหม อะไรกัน นี่ เวลาผ่านไปไม่เท่าไหร่ มิลานเจริญขึ้นขนาดนี้เชียวหรือ
จะยิ่งมั่งคั่งมากกว่านี้ ถ้าหากเปิดการแสดง Ghost Opera
นักท่องเที่ยวจากเมืองอื่นมีจุดมุ่งหมายจะมาเยือนเมืองของเราพร้อมกับชมการแสดงที่ยิ่งใหญ่นี้
ทุกคนรอการแสดงครั้งนี้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นชาวโรงละคร ชาวมิลาน หรือว่านักเที่ยวจากต่างเมือง
ฉันดีใจนะ ที่ได้เห็นเมืองมิลานเต็มตาแบบนี้
เมืองมิลานจะรุ่งเรืองยิ่งกว่านี้ครับพ่อเมืองของเราจะเป็นศูนย์กลางโอเปร่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดทุกคนจะร่ำรวยมั่งคั่งไม่ยากจนอีกต่อไป
ให้ฉันอยู่ที่นี่สักพักได้ไหม
ท่าน แต่ว่าพวกเราอยากจะ
แล้วฉันจะตามมันไปเอง
นี่หรือคนที่เคยบอกว่ารักฉัน นี่หรือคนที่อยากจะแต่งงานกับฉัน
สามสิบปีที่แล้วฉันเป็นอย่างนั้นเสมอไป
นี่หรือคนที่รักฉันจนหมดใจ สุดท้ายก็หลงลืมสิ่งที่พูดไว้
ฉันไม่เคยลืมคำที่เคยกล่าวไว้ ไม่เคยลืม
ไม่จริง เธอโกรธแค้นชิงชังฉันไม่จริง เธอแค้นเพราะฉันไม่รับรักไม่จริง เธอแค้นเพราะฉันจะแต่งงานกับชายที่ฉันรัก รักเขาจนหมดใจไม่จริง ที่เธอบอกฉันว่าเธอไม่ลืมไม่จริง ที่เธอบอกรักฉันจนหมดใจไม่จริง เธออาฆาตพยาบาทร้ายแกฆ่าฉันตายไอ้ฆาตก
ผิดแล้วฉันไม่ได้ฆ่าเธอฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอต่อให้กี่แสนล้านคำสาบานยืนยันอีกกี่ครั้งฉันก็จะพูดคำเดิม
ร
ว่าฉันไม่มีวันฆ่าเธอได้ ฉันไม่ใช่ฆาตกร
โกหกนั้นตายตกนรก
ที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนนรกทั้งเป็น
ฆาตกรยังไงก็คือฆาตก
ฉันจะแก้ตัวยังไงในเมื่อใครๆก็เป็นใจ
ร แล้วถ้าไม่ใช่แกใครล่ะจะทำ
ฉันไม่ใช่คนทำฉันจะรู้ได้ยังไง
โกหกให้ตายก็ไม่มีความหมา
ผิดแล้วฉันไม่ได้ฆ่าเธอฉันไม่เคยคิดจะทำร้ายเธอต่อให้กี่แสนล้านคำสาบานยืนยันอีกกี่ครั้งฉันก็จะพูดคำเดิม
ย
ว่าฉันไม่มีวันฆ่าเธอได้ฉันไม่ใช่ฆาตกร
เตรียมตัวรับความตายไว้แล้วหรือยังเกียรตโน
ที่ผ่านมาก็เหมือนฉันตายทั้งเป็นอยู่แล้วนี่
แล้วศพของเธอล่ะ จะเอาไปฝังไว้ที่ไหน
คุณหนูจะ คุณหนูจะกลับกันรึยังคะ ฝนตั้งเค้าว่าจะตกอีกแล้ว
ไปสิ ฉันก็อยากจะพักผ่อนอยู่เหมือนกัน
ฟาเบียนา ฉันขอบคุณเธอมากนะ ที่มาช่วยเหลือฉันไว้ เธอเป็นเพื่อนที่เข้าใจฉันตลอดมา ฉันต้องขอโทษเธอด้วย ที่ทำให้ชีวิตการสมรสของเรา จบลงอย่างไม่สวยงาม วันนี้คงเป็นวันสุดท้ายแล้วสินะ ที่ฉันจะได้พูดกับเธอ แล้วก็ขอโทษเธอ
ฉันยกโทษให้เธอ ในเมื่อเธอสำนึกได้ ฉันก็จะไม่ติดใจอะไร
แต่ฉันก็ยังอยากรู้อยู่ดี ว่าใครกันที่เป็นคนฆ่าฟรานเชสกา
ทุกอย่างชัดเจนแจ่มแจ้ง เธออยู่ในโรงโอเปร่าคืนนั้น และเล่นเปียโนเพลงโกสโอเปร่า
ฉันรู้ว่าเราสองคนเคยมีแผนการที่จะทำให้ฟรานเชสกาเปลี่ยนใจเป็นอย่างดยุ แต่ในเมื่อเราสองคนยังไม่ทันได้ลงมือทำฟรานเชสกาก็ดันมาโดนฆ่าตายซะก่อนที่เราจะวางแผนการอีกนะ ฉันอยากรู้ความจริง ว่ามันเป็นยังไงกันแน่